โบอยากเป็นศิลปินนะคะที่มีชื่อเสียงค่ะ
อยากเป็นนักแสดงที่มีประสิทธิภาพในการแสดงค่ะ
อยากเป็นนักแสดงภาพยนตร์ที่ทำรายได้ร้อยล้านครับ
ความฝัน ทำให้เรามีพลัง พลัง ทำให้เกิดแรงผลักดัน แรงผลักดัน มักทำให้เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ที่นี่ พร้อมทำให้ทุกความฝันเป็นจริงได้ ร่วมออกเดินทางค้นหาความฝันร่วมกันกับเรา หลักสูตรซุปเปอร์สตาร์มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนศรีวิกร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัย Superstar College of Asia หลักสูตรมัธยมด้านดนตรีและศิลปะการแสดง ซึ่งเป็นหลักสูตรมัธยมเพื่อสร้างศิลปินแห่งแรกในอาเซียน นักเรียนที่จบหลักสูตรนี้จะได้รับวุฒิมัธยมจากกระทรวงศึกษาธิการ สามารถที่จะสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆ ในระดับปริญญาตรีได้
โรงเรียนศรีวิกรของเราต้องการเน้นให้เด็กของเราปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรม ก้าวนำวิชาการสรรสร้างกิจกรรม หลักสูตรซูเปอร์สตาร์ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เด็กๆทุกคนที่มีความฝัน เด็กส่วนหนึ่งที่ฝันอยากจะเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือเข้าสู่วงการบันเทิง หลักสูตรนี้จึงเป็นที่มาที่ทำให้เด็กๆได้พัฒนาตนเองทั้งในเรื่องของวิชาการ แล้วก็หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการดนตรีและการแสดงตั้งแต่ยังอยู่ในระดับมัธยมศึกษา
ที่โบเลือกมาเรียนที่นี่นะคะ เพราะโบก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่มีความฝันเป็นของตัวเอง และโบก็เชื่อมั่นว่าที่เนี่ยค่ะ จะสามารถทำให้โบเนี่ยทำความฝันของตัวเองได้อย่างสำเร็จค่ะ
เพราะแบมเชื่อมั่นว่าที่นี่สามารถสานฝันของแบมให้ได้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ที่นี่เรามีความเชื่อว่าการฝึกศิลปินจะต้องใช้ศิลปินเป็นครูฝึกสอน หรือครูที่ฝึกสอนศิลปินที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว ดังนั้นวิทยาลัยซูเปอร์สตาร์จึงได้รวบรวมครูอาจารย์กว่า หนึ่งร้อย ท่านที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิง มาช่วยกันถ่ายทอดประสบการณ์จริง ความรู้ความสามารถต่างๆ ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่จะตามฝันของตัวเองที่นี่
หลักสูตรซูเปอร์สตาร์เป็นการเตรียมความพร้อมของเด็กนักเรียนทั้งในเรื่องของวิชาการและในเรื่องของทักษะดนตรีและการแสดง เราจะเตรียมความพร้อมให้เด็กได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างมีคุณภาพ และยังไม่ทิ้งในเรื่องของวิชาการค่ะ
ถ้าใครรู้ว่าอยากฝันเป็นอะไรนะครับ จงทำให้ถึงที่สุด และอย่าหยุดเดินตามความฝันของตัวเองครับ
ถ้าเรามีความฝันจงอย่าหยุดฝันจงเดินเข้าไปหามันค่ะ เพราะมันคงไม่เข้ามาหาเราเอง
โรงเรียนศรีวิกรและซูเปอร์สตาร์เปิดโอกาสให้นักเรียนทำตามความฝัน เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันความฝันของนักเรียนทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ให้เป็นจริงค่ะ
กล้าที่จะคิด
กล้าที่จะฝัน
กล้าที่จะลงมือทำ เย้
หลักสูตรซุปเปอร์สตาร์มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนศรีวิกร